เรียกได้ถึงไหนอะ
ถึงนู้น
จริงเหรอฝั่งนู้นเลยเปล่า
แต่มึงเอาคอมาด้วยนะ
จริงเหรอ ขาเดียววะ ไอ้แล้วนี่ฮะ เหลือนี่ก่อน
ตรงนั้นเลยก็ได้ คราวที่แล้วมึงถึงน่านเหรอไม่ถึงหรอก คราวแล้วมึงขึ้นคานไง มือลง มือลง เป่าหวิด ยกขึ้น เดี๋ยว ให้มันมองอ่ะ เหยื่อมึงอยู่ไหนวะ อ้าวแล้วยกมือแล้วไม่ตบอ่ะ โอ้ย บินที่เดิมแหละมึงดูดีๆตอนที่มันหัน ตอนที่มึงขยับหรือมึงทำอะไรแล้วพอมันหันล็อกเป้าปั๊บมึงเรียกเลยไม่ต้องขับเข้ามาหรอกตรงนั้นเข้ามา มันเป็นครั้งแรก อ่ะ มาแน่ๆแหละ
ไปแล้ว
เอาเงินใครไปเอาอ่ะ ต้องจ่ายเงินหรอก
จ่ายดิ
ค่ามันอะไร เมื่อวานเนี่ย100โอนค่าลูกของ
ครับ
6,500
หมดไป2,000
เหนื่อย
คือ ไกลด้วยไกลกว่าเดิมด้วย
อันนี้กี่เมตรอะพี่ที่พี่เรียกครั้งแรก
ครั้งแรก3
สาม
ไป
ตรงนี้แหละ
ไปตัวเบาไง
สุดเลย
เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในดิ มึงเติมน้ำมัน เอาไป100เอาไป100นะ เสร็จปั๊บจ่ายค่าเหล็กเหลือเท่าไหร่เติมมันให้หมด จ่ายค่าเหล็กหมดจ่ายไป2 ล็อกมันกดเร็ว
มองไปอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องแทงแน่นอนต้องเขี่ยว่าต้องเป็นฝั่งอีกคนนึง ให้อีกขาหนึ่งอะ น้ำหนักแรก869ฮะ690เอามันกลับเลย มึงเรียกสุดเชือกได้อะไปถึงที่มึงเห็นไม้นั้นปะ ว่าเรียกถึงไม้นั้นได้อะ
เชือกไม่พอ
ช่วยไม่ได้ พอ มา ให้หยุดตอนนี้เดี๋ยวร้องไห้
ทำไมอ่ะ
มาพลิกให้มันกลับหยุด พลิกข้อมือตามอีก ท่านมองที่คอก่อนเดี๋ยว ให้มันโดดกลับเองดีกว่าเอาดิอ่ะเดินหน้าไปใกล้ๆเลยอ่ะ